ท่านรู้อย่างนี้ท่านสำเร็จอย่างนี้ท่านก็จะนำธรรมนั้นเนี่ยเข้าไปในพวกสาวกทั้งที่เป็นคฤหัสถ์และบรรพชิตอย่าได้แสดงธรรมให้พวกสาวกและพวกบรรพชิตฟัง อย่าติดอยู่ในพวกสาวกและบรรพชิตเลย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับเรามาพบกับเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกอีกแล้วนะครับเรายังอยู่ในชั้นพรหมนะครับตอนนี้พระพุทธองค์กำลังแสดงอิทธิฤทธิ์ในชั้นพรหมนะครับด้วยการแข่งกับพระกัปพรหมผู้ซึ่ง เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นว่าทุกอย่างมันเที่ยงนะครับอันเนื่องมาจากเหตุผลที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเพราะว่าพรหมเนี่ยมีอายุยืนยาวจนไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องตายต้องจุตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีความเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่แล้วก็มีฤทธิ์มากก็ได้ถูกพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ที่มากกว่าแล้วก็ใช้โอกาสแสดงอริยสัจสี่จนพรหมสัมมาทิฏฐิส่วนใหญ่เนี่ยสำเร็จเป็นพระอรหันต์เข้าสู่เมืองนิพพานไปเลยลำดับนั้นเนี่ยมารนะครับก็ยังตามมาผจญพระพุทธเจ้าก็ได้เข้าไปดลใจพรหมองค์หนึ่งแล้วก็พรหมที่ถูกมารดลใจนี่ก็กล่าวขึ้นว่า
ถ้าท่านรู้อย่างนี้ถ้าท่านสำเร็จอย่างนี้ท่านก็อย่านำธรรมเข้าไปสอนพวกสาวกทั้งที่เป็นคฤหัสถ์และก็บรรพชิตอย่าได้ไปแสดงธรรมให้พวกเขาฟัง อย่าได้ไปติดยึดหลงไหลกับพวกสาวกหรือบรรพชิตทั้งหลายเลยเมื่อก่อน มีพวกเมื่อก่อนเนี่ยมีพวกสมณพราหมณ์ที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แนะนำสั่งสอนพวกสาวกทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตแล้วตายไปเกิดในอบายภูมิสี่ส่วนพวกที่ไม่แนะนำสั่งสอนพวกสาวกเนี่ยพอตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดในสุคติภูมิก็คือพรหมโลกเพราะฉะนั้นขอท่านจงอยู่ให้สบายอย่าได้สั่งสอนใครเลยอันนี้
เป็นมารนะครับคือมารในร่างพรหมฮะ เข้าไปบอกพระพุทธเจ้าไม่ให้สอนคนอื่นนะครับเพราะถ้าสอนคนอื่นแล้วจะตกนรก แต่ถ้าไม่สอนเนี่ยจะไปเกิดในพรหมแล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยพรหมซึ่งถูกมารสิงนั้นก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านจงอยู่ให้สบายอย่าได้สั่งสอนใครพระพุทธองค์เมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับก็เลยบอกไปว่า
เจ้ามารผู้ลามกเรารู้จักเธอเธออย่าเข้าใจว่าเราไม่รู้จักเธอคิดว่าพวกที่ได้ฟังธรรมของพระสมณโคดมเนี่ยจะพ้นจากอำนาจของเธอเธอจึงว่าอย่างนี้นี่แน่มารพวกสมณพราหมณ์ที่เธอว่านั้นน่ะไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ยืนยันตนเองว่าเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนเราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงยืนยันว่าเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แน่มาร ตถาคตเจ้าจะแนะนำสั่งสอนพวกสาวกหรือไม่ก็ตามก็ไม่เกิดอีกต่อไปแล้วเพราะอาสวะที่เศร้าหมองที่ทำให้เกิดอีกที่ทำให้เป็นทุกข์นั้นเนี่ยตถาคตตัดรากเหง้าเสียหมดแล้วดังนั้นเนี่ยเป็นอันว่าจบเรื่องที่จะต้องมาเกิดเรื่องที่จะต้องอยู่ใต้อำนาจของพวกมารต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเธอจงหนีไปหรือเธอจงออกไปเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเธอแล้ว
พระพุทธองค์ก็ไล่มารออกจากร่างของพรหมไปก็เป็นอันว่าเนื้อความพิสดารในพรหมนิมันตนิกสูตรเล่าเรื่องพระกาพรหมเอาไว้ประมาณนี้ เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าเนี่ยขึ้นไปโปรดพระกัปพรหมและก็บริวารของพระกัปพรหมซึ่งมีมารเข้ามาสิงอยู่ในใจล้วนแต่แสดงให้เห็นว่าพวกพรหมตลอดถึงพวกพรหมทั้งหมดนั้นนะครับมีความเห็นผิดอยู่มากมีความถือตัวมากพรหมก็ถือตัวว่าพวกตนเนี่ยประเสริฐกว่าคนอื่นเป็นผู้สร้างโลกเป็นผู้วิเศษซึ่งจากพรหมที่เห็นว่าอย่างนี้เนี่ยก็ส่งมาถึงพราหมณ์ครับพราหมณ์ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยประเสริฐที่สุดกว่าคนอื่นในสังคมเหมือนกันแล้วก็ บางคนก็ถึงกับแสดงตนว่าเป็นผู้วิเศษ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการสืบทอดมาจากพรหมนะครับ ส่วนในเรื่องที่เล่าว่าพวก พราหมณ์นับถือพระอิศวรนั้น อันก็เนื่องมาจากพรหมที่ประกาศตัวว่าเป็นพระอิศวรเป็นผู้สร้างโลก อันผิดจากความจริงดังที่ว่ามาแล้วที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งความจริงเป็นอย่างไรเนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงกระทำให้มีความแจ่มแจ้งทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เหตุปัจจัยอย่างอื่นที่ต่างจากเป็นผู้สร้างโลกนั้นก็คือดินฟ้าอากาศก็สร้างต้นไม้ ติณชาติและดาชาติคือหญ้าและเครือเถาวัลย์เป็นต้น เหตุปัจจัยภายในก็คือกรรมที่เป็นบาปเป็นบุญก็สร้างสัตว์โลก มีคนและสัตว์เป็นต้น สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายทั้งภายนอกและภายใน ย่อมเป็นของไม่เที่ยงเป็นของที่ไม่คงที่ ส่วนสิ่งที่เที่ยงที่คงที่นั้นได้แก่นิพพาน เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงว่าไว้ใน พรหมนิมันตนิกสูตรดังที่ว่ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เราอ่านดูแล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ต้องกลับไปวนไปอ่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่แท้ที่ไม่แท้เนี่ยบางคนเนี่ยหรือโดยเฉพาะพรหมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิในเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพรหมที่มีอายุยาวนาน จนลืมว่าอนาคตมันมีอดีตมันก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นเขาอยู่ปัจจุบันนานเกินไป จึงคิดว่าปัจจุบันนั้นเที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของพรหมนะครับ คราวนี้เราจะนำท่านกลับมาดูถึงเรื่องลูกๆของพรหมก็คือพราหมณ์นะครับ ถ้าท่าน เรียนรู้เรื่องพราหมณ์ว่าทำไมพราหมณ์จึงเชื่ออย่างนั้นจึงสอนอย่างนั้นจึงกล่าวอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูต้นกำเนิดก็คือพรหมนะครับ ตอนนี้พระพุทธองค์เนี่ยก็พยายามที่จะประสานพราหมณ์ประสานพรหม ให้เป็นสัมมาทิฏฐิเสียทั้งหมดนะครับ แต่ว่าคงต้องติดตามตอนต่อไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าเรื่องพราหมณ์นั้นก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกมากเลยทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องติดตามตอนต่อไปครับ เป็นเรื่องของพราหมณ์ครับ ที่เขานับถือพรหมซึ่งพรหมเป็นต้นทาน แล้วทำไมพราหมณ์จึงกลายเป็นแบบนี้ตั้งแต่ในครั้งพุทธกาล มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็ต้องติดตามเรื่องเล่าตอนต่อไปครับสำหรับตอนนี้ก็ขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ เพื่อแชร์บุญแชร์กุศลไปนะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นสมาชิกเพื่อให้กำลังใจอาจารย์เช้าไว้ ซึ่งจะได้นำเรื่องเหล่านี้ซึ่งเป็นประโยชน์นี้มาเล่าสู่กันฟังต่อไป อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ รูปกระดิ่งจะบอกท่านว่าคลิปใหม่มาแล้ว